งานอดิเรกที่ทำให้คุณมีความสุข EP 4 วาดภาพหรืองานศิลปะ วันนี้การวาดภาพเนาะสำหรับบางคนเป็นเรื่องง่ายสำหรับบางคนก็บอกว่ามันยาก แต่ไอ้ที่ยากเนี่ยยังไม่ได้ทำก็มี ฉะนั้นวันนี้การวาดภาพแล้วทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุข เริ่มต้นมันคือเตรียมกระดาษมา ปากกาดินสอ ลงมือฮะ ลงมือวาดภาพลงไป มันอาจจะไม่ใช่ภาพเสมือนจริง เหมือนที่หลายคนวาดแล้วเหมือนจริง มันทำให้เรารู้สึกยาก แต่จริงๆแล้วการวาดภาพคือการเยียวยาจิตใจ การระบายบางอย่างลงไปในการวาดนะ ไม่ว่าจะเป็นจุด ไม่ว่าจะเป็นวงกลม ไม่ว่าจะเป็นเดือน เป็นดาว เป็นท้องฟ้า วาดเถอะ ถ้าคุณวาดคุณรู้สึกดี และอยู่กับเขาได้นานๆ ลืมเดือนลืมตะวันกันไปทีเดียว นั่น งานนี้น่าจะใช่งานอดิเรกของคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุข แต่ถ้าคุณวาดแล้วคุณรู้สึกอึดอัด มันไม่ถูกใจ มันไม่ได้อย่างใจลบแล้วลบอีก ข้ามมันไปฮะ เพราะการวาดภาพนะ มันไม่ใช่ยากขนาดนั้น มันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจขนาดนั้น แต่ถ้ามันทำแบบนั้นมันไม่ใช่งานของคุณแล้วล่ะ เพราะบางคนเอาสีแต้มไปแต้มมา เอาสีแดงป้ายสีเหลือง สีเหลืองป้ายสีเขียว เขาก็มีความสุขนะ มีความสุขที่เขาเห็นภาพเหล่านั้นของเขาที่แต้มไปแต้มมา เพียงแค่ใช้สีแต้มก็มีความสุขได้เห็นไหม แต่ในเมื่อมันไม่ใช่งานของคุณอะไปดูงานศิลปะต่างๆนะ ที่มีอีกให้เลือกไม่ว่าจะเป็นงานปั้น ไม่ว่าจะเป็นงานถัก ไม่ว่าจะเป็นงานแปะ ไม่ว่าการต่อจิ๊กซอว์หรือการทำอะไรก็ตามที่ใช้มือเป็นส่วนประกอบนะ และคุณอยู่กับเขาได้นานๆ อยู่แล้วรู้สึกดีมีความสุขภูมิอกภูมิใจ ต่อจิ๊กซอว์แผ่นที่1เอาต่อจิ๊กซอว์แผ่นที่2แผ่นที่3แผ่นที่4โอ้ยยิ่งต่อยิ่งสนุกนั่น คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เขาเรียกงานอดิเรกในช่วงผ่อนคลายให้กับคุณ หรือการถักโครเชต์หรือถักไหมพรม หลายคนก็มีความสุขนะ ถักโต๊ะเป็นผืนเป็นโต๊ะโต๊ะเป็นผืนๆกันทีเดียว นั่นก็ทำให้คุณมีความสุข เป็นงานอดิเรกที่คุณถักไปแล้วคุณก็อินฟินมีความสุขกับการถักของคุณ เห็นหรือยัง ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกัน งานอดิเรกก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้คุณสามารถเลือกงานอดิเรกที่ทำด้วยมือได้นะ หลากหลายอย่างมากเลย และทำให้คุณมีความสุข ถ้าเขาใช่ คุณก็ลงมือทำกับเขาในช่วงเวลาที่คุณเครียดไม่สบายใจต้องการกำลังใจ สิ่งเหล่านี้นะ มันทำให้คุณผ่อนคลายได้จริงๆ ถ้ามันใช่งานของคุณ และมันทำให้คุณมีความสุขได้จริงๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่ บอสอยากบอกว่างานอดิเรกยังมีอีกมากมายให้คุณเลือกสรร เพราะงานอดิเรกชิ้นนี้คือทำจากมือ วาดภาพใช้มือ แล้วศิลปะต่างๆก็ใช้มือในการทำ ถ้าเราไม่ถนัดหรือเราไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่คุ้นเคย มันฝืนใจ ข้ามมันไป ไปหางานอดิเรกอย่างอื่นต่อกัน มีความสุขง่ายๆกับบอส มหาเทพแห่งความสุขสำราญ